สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฮียตี๋ ทีเด็ด 99 ยกโรงแรมทำโรงพยาบาลสนามลั่นกลับไปจนอีกครั้งเพื่อช่วยคนผมยอมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังเฟซบุ๊กสรศักดิ์แซ่ตั้งหรือที่รู้จักกันดีในชื่อเฮียตี๋ ทีเด็ด 99 เจ้าของธุรกิจมากมายในกรุงเทพมหานครและค่ายมวยชื่อดังได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าตนจะเอาโรงแรมนิวยอร์กซึ่งเป็นโรงแรมขนาด 80 ห้องโดยประมาณตั้งอยู่ในย่านสุทธิสารบริจาคให้เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวเพื่อช่วยคนป่วยโควิดที่ไม่มีเตียงรักษาในแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆและไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวโดยขณะนี้มีเจ้าหน้าที่จากทางเขตพญาไทมาดูแลสถานที่เพื่อมาปรึกษาหารือในการปรับปรุงรวมถึงทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 นอกจากนี้เฮียตี๋ยังกล่าวด้วยว่าเรากำลังทำให้เร็วที่สุดเปิดห้องเปิดสถานที่ให้เรียบร้อยเร็วที่สุดถึงจะเปิดรับผู้ป่วยได้ต้องติดกล้องต้องซื้อเตียงเพิ่ม1ห้องนอนได้2คนผู้ป่วยโควิดในสังคมไทยยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากอะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็พร้อมช่วยถามว่าเราพอมีเราก็ต้องช่วยครับเพราะช่วงนี้ลำบากกันทุกคนเดือดร้อนกันทุกคนถามว่าถ้าเรากลับไปจนอีกครั้งหนึ่งเพราะช่วยเหลือคนอื่นผมก็ยอมได้ช่วยชีวิตคน500ถึง 1,000 คนผมก็ยอมถึงบอกว่าชีวิตคนสำคัญที่สุดเงินทองเมื่อไหร่ก็หาได้แต่ชีวิตคนถ้าเขาดับไปแล้วตายไปแล้วเอาคืนมาฟื้นคืนมาไม่ได้ตอนนี้ช่วยอะไรได้เราต้องช่วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ